ตัวอย่างการนำโค้ดมาใช้นะครับ ให้เข้าไปที่ภาพครับ แล้วก็ไปเลือกรูปที่เราต้องการนะฮะ หรือ capture จากมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเข้าไปดูครับ กดเข้าไปดูแล้วจะเห็นตัว A นะครับ ตัว A ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เพื่อให้มันแปรรูปนะครับ แปรรูปเป็นข้อความครับ เราก็จะได้ข้อความตามนี้ครับต้องการโค้ดตัวไหนก็แตะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ Copy เอาไปใช้ได้เลยครับ ทีละโค้ด ทีละโค้ดครับ เรียบร้อยครับ
คอมแชนแนล
อย่าลืม ไลน์ Open Chat กับ ROV สองพันหนึ่ง นะครับ ใช้ชื่อนี้ไปก่อน เข้าไปเลย ลิงก์ใต้คลิป และนี่คือ คิว อาร์ Code จัดไป ขอบคุณครับ